นี่มันผักบุ้งนี่ไม่ใช่หญ้า มีหญ้าอยู่นี่ ตาลี่อย่าเหยียบสิลูกกินน่ะ หนูว่าชอบเหยียบ เนี่ยอย่าเหยียบหญ้านี่ลูก กินเข้าไป นี่มีอะไรมั่ง เป็นไง อร่อยปะ กินแต่เช้าเลยวันเนี้ย เดี๋ยวแม่จะรดต้นไม้ เอาจะไปไหนเนี่ย อ้วนนี่ของอ้วนนะลูก ข้าวกินด้วยนะเนี่ย ข้าวหนูอ่ะสองถ้วยนี่เห็นไหมนี่ กินข้าวยังไม่หมดเลย กินหญ้าแล้วกินข้าวนะ โอ้กินเก่งจังเลยหญ้าอ่อนๆใช่ไหมวันนี้แม่เก็บมาให้ เมื่อวานไม่ได้กินหญ้า วันนี้หนูกินหญ้า ไหนดูสิจะหมดยัง ไหนแม่ดูสิโอ้โหนี่อีกยอดหนึ่งเอากินเถอะ โอ้โหหญ้าตั้งเยอะกินหมดอ่ะ ไม่กินเก่งเงี้ยลูก อิ่มใช่ไหมพี่สิงห์อิ่มใช่ไหมลูก กินแล้วก็เตรียมอ้วกเลยนะพี่สิงห์อ่ะ แล้วพี่สิงห์ก็อิ่มแล้วหนูจะกินก็กินเดี๋ยวแม่กวาดทิ้ง จะมองทำไมเนี่ย